ดาวพระเกตนะคะสัญลักษณ์คือเลข9ไทยนะคะในทางโหราศาสตร์ก็เป็นดาวกระตุ้นนะคะเมื่อย้ายเข้าสู่ภพเรือนใดส่งผลในช่วงดังกล่าวก็จะเป็นเรื่องราวนั้นๆที่โดดเด่นขึ้นมาสำหรับชาวมังกรเข้าสู่ภพเรือนเรื่องใดในช่วง 28 มีนาคมเป็นต้นไปไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดที่ลัคนาราศีมังกรรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 มกราคมถึง 14 กุมภาพันธ์ก็รับฟังได้หรือคุณเป็นคนราศีมังกรไม่ว่าจะคำนวณแบบไหนก็รับฟังได้เช่นกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งไว้นะคะ ดาวพระเกตนะคะโคจรจากภพเรือนสุภะของชาวมังกรนะคะไปเข้าภพเรือนมรณะในวันที่ 28 มีนาคมเป็นต้นไปโดยดาวพระเกตเป็นดาวที่ส่งผลนะคะเมื่อเข้าสู่เรื่องราวในเชิงภพเรือนใดนะก็จะทำให้เรื่องราวนั้นโดดเด่นขึ้นมานะคะสำหรับความหมายของภพเรือนมรณะนะคะเป็นภพเรือนเรื่องความเปลี่ยนแปลงนะคะเรื่องของการเดินทางเรื่องของการจบวาระจบสัญญานะคะรวมไปถึงความหมายเชิงสุขภาพได้ด้วยสำหรับความน่าจะเป็นที่เกิดขึ้นได้เมื่อดาวพระเกตเข้าสู่ภพเรือนนี้นะคะก็คือกระตุ้นความเปลี่ยนแปลงนะช่วงนี้เป็นช่วงที่ดาวนะคะไปสัมพันธ์กับดาวเสาร์ฝั่งตรงข้ามก็คือดาวประจำตัวความเปลี่ยนแปลงมาเยือนรอบตัวชาวมังกรนะคะไม่ว่าจะเป็นการจบวาระจบสัญญานะคะบางอย่างที่ไปต่อไม่ได้ก็มีเหตุให้เราต้องตัดสินใจมีทางเลือกเกิดขึ้นนะคะเป็นช่วงเวลาที่เรื่องการเดินทางไกลนะจะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินบางทีเป็นเรื่องระยะทางนะคะมีเหตุเดินทางไกลกว่าเดิมนะในช่วง 28 มีนาคมถึง 23 พฤษภาคมอันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องหาเงินหาทองนะคะ เป็นช่วงที่การเงินทางไกลเข้ามาสัมพันธ์ได้ก็คือต่างประเทศต่างจังหวัดต่างชาติต่างภาษารวมทั้งเป็นความหมายเชิงเรื่องมรดกเรื่องสินทรัพย์เรื่องพินัยกรรมด้วยนะคะ ธุรกิจการงานนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพความป่วยความเจ็บการพลัดพรากต่างๆช่วงนี้จะโดดเด่นขึ้นมาเนื่องจากดาวพระเกตเข้าไปทำให้มันคึกคักขึ้นนะคะทำให้ชาวมังกรที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวก็ถือว่าได้ประโยชน์จากดาวย้ายในรอบนี้นะคะ กระตุ้นเรื่องราวเก่าๆในอดีตนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมนะคะเนื่องจากช่วงนี้ดาวหลายดวงไปรวมอยู่ในภพสังคมนะดังนั้นมีเหตุการเงินนะคะสัมพันธ์กับคนแวดวงเดิมนะคะเพื่อนร่วมรุ่นเก่าๆนะหรืออะไรที่เป็นเชิงผลงานในอดีตนะคะย้อนกลับมาส่งผลเป็นเชิงเรื่องเงินทองเรื่องงานให้กับชาวมังกรได้อย่างไรก็ตามนะคะเป็นดาวกระตุ้นในเชิงมรณะก็คือรายจ่ายได้ด้วยทำให้ชาวมังกรช่วงนี้นะคะก็จะมีสภาวะการเงินที่หาได้นะจากเรื่องราวที่กล่าวไปในขณะเดียวกันรายจ่ายก็ค่อนข้างเยอะด้วยเนื่องจากดาวพระเกตกระตุ้นเรื่องมรณะนะคะก็คือข้าวของเสียหายนะคะมีจังหวะต้องซ่อมแซมนะข้าวของหมดอายุนะหรือว่าต้องซื้อใหม่หลายสิ่งนะเนื่องจากถึงเวลาพอดีนะคะเป็นการใช้เงินเกี่ยวกับการต่ออายุต่อสัญญารายปีนะหรือว่า ใช้เงินเพื่อปิดจบปัญหาบางประการนะเรียกว่าเป็นสภาวะที่หาได้แล้วก็จะมีเรื่องราวมารอให้ใช้จ่ายอยู่นะคะดาวพระเกตจะสัมพันธ์กับตัวตนของชาวมังกรตลอดช่วง 28 มีนาคมจนถึง 23 พฤษภาคม ดังนั้นจะกระตุ้นให้ชาวมังกรเกิดความเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งในชีวิตได้นะบางคนจะมีช่องทางหาเงินใหม่ๆนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะเนื่องจากเข้าสู่จุดของการพัฒนานะคะทำให้มีเหตุให้เราต้องปรับปรุงทั้งเรื่องบุคลิกภายนอกก็ได้หรือเปลี่ยนแปลงความคิดทัศนคติหรือเรื่องราวรอบตัวในเชิงบ้านช่องบ้านเรือนนะคะก็มีเหตุให้ปรับปรุงดีขึ้นนะหรือสภาพแวดล้อมรอบตัวของชาวมังกรมีลักษณะเปลี่ยนแปลงไปในจุดที่ดีขึ้นนะคะ ใครที่ทำงานนะคะหาเงินเกี่ยวกับเรื่องระยะทางนะใช้บ้านใช้รถทำมากินนะคะหรือว่าเดินทางบ่อยติดต่อคนที่ไกลนะช่วงมีนาถึงพฤษภาคมนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่จะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องดังกล่าวค่อนข้างต่อเนื่องเนื่องจากดาวพระเกตเขาไม่มีการโคจรผิดปกตินะเรียกว่าจะกระตุ้นมากเป็นพิเศษในช่วงที่อยู่ในภพเรือนนี้นะคะ ชาวมังกรนะคะต่อเนื่องด้วยช่วงสงกรานต์นะคะจะมีดาวอาทิตย์ที่โคจรเป็นมหาอุดอยู่ในภพเรือนพันธุนะคะโดยดาวอาทิตย์ก็คือเจ้าเรือนมรณะที่ดาวพระเกตไปอาศัยอยู่ช่วงนี้นั่นเองนะทำให้ช่วงเมษายนนะคะดาวมรณะถือว่ามีกำลังแรงสุดในรอบปีของชาวมังกรประกอบกับดาวพระเกตมาอยู่ในภพเรือนของดาวอาทิตย์ ทำให้ชาวมังกรนะคะก็มีแนวโน้มช่วงสงกรานต์นะคะเดินทางไกลเป็นพิเศษนะคะก่อเกิดความเปลี่ยนแปลงปุบปับฉับพลันในเชิงยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะหรือชีวิตปรับเปลี่ยนรูปแบบหลายๆสิ่งได้นะเนื่องจากดาวค่อนข้างมีกำลังสูงกำลังแรงในเชิงความเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องของมรดกเรื่องสินทรัพย์นะคะค่อนข้างแรงนะเนื่องจากก็มีกำลังเป็นมหาอุดนะทำให้ชาวมังกรอาจจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องราวดังกล่าวได้มากนะหากใครกำลังเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะเป็นช่วงที่การเงินจากทางไกลนะโดดเด่นมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนเงินที่รอคอยนะคะโดยเริ่มเป็นมหาอุดตั้งแต่สงกรานต์นะก็ส่งผลไป1เดือนนะคะก็คือช่วงกลางเมษาถึงประมาณพฤษภาคมนั่นเองนะคะ กับสิ่งที่ต้องระวังในช่วง 28 มีนาคมเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะก็คือเป็นอีกมุมหนึ่งของดวงดาวคือเรื่องราวทางสุขภาพนะคะเนื่องจากดาวไปอยู่ในภพเรือนมรณะเป็นความหมายโรคภัยไข้เจ็บนะช่วงนี้ชาวมังกรต้องระวังโรคภัยประเภทมาไวไปไวปุบปับฉับพลันนะคะอยู่ๆเกิดอาการแพ้ขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็นแพ้อากาศแพ้ฝุ่นนะคะเรื่องราวโรคภัยไข้เจ็บแบบมาไวไปไวนะหรือเกิดขึ้นด้วยสาเหตุที่ไม่ชัดเจนนะทำให้ชาวมังกรนะต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะคะใครมีโรคประจำตัวนะหรือว่า ต้องทำงานเยอะเดินทางบ่อยนะถือว่าเป็นช่วงที่จะรับประทานอาหารการกินต้องระมัดระวังนะคะรวมทั้งดูแลสุขภาพตนเองให้มากขึ้นในช่วงที่ดาวพระเกตกระตุ้นภพเรือนมรณะนะคะสำหรับในเชิงโชคลาภนะคะที่มาพร้อมกับดาวพระเกตนะก็คือเป็นดาวเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องพลังที่มองไม่เห็นนะคะทำให้ชาวมังกรมักได้โชคจากเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางไกลนะเช่นการเดินทางไกลแล้วแวะไหว้พระขอพรต่างๆนะคะโชคจากข้าวของมือสองของเก่านะบางท่านจะได้ข้าวของชิ้นใหญ่นะคะหรือว่าเอาของมารีโนเวทเอามาปรับปรุงปรับสภาพต่างๆนำไปขายเป็นเงินนะหรือคุณได้ข้าวของชิ้นใหญ่ที่เป็นลักษณะมือสองนะคะหรือว่าของดีราคาถูกลักษณะนี้ได้นะคะเป็นช่วงที่ดาวพระเกตุกระตุ้นดาวประจำตัวตลอดเวลาก็คือดาวเสาร์นะทำให้เรื่องเงินทองก็มีเข้ามาปุบปับฉับพลันนะโดยเฉพาะเงินต่างประเทศนะคะผลกำไรบางอย่างที่เกิดขึ้นจากทางไกลนะหรือมีจังหวะได้เปอร์เซ็นต์ส่วนต่างเล็กๆน้อยๆอยู่สม่ำเสมอนะคะสำหรับเรื่องทางสังคมนะถือว่าโดดเด่นเช่นกันเนื่องจากดาวศุกร์ที่เป็นปฐุมเกณฑ์นะคะก็โคจรอยู่ในภพเรือนเพื่อนสังคมดังนั้นจะเป็นความโดดเด่นกับเรื่องเพื่อนเก่านะคะคนในแวดวงเดิมนะหรือการกลับไปคบหาสมาคมกับแหล่งหาเงินเก่าๆที่ผ่านมานะทำให้ชาวมังกรช่วงนี้รับผลก็มาจากเรื่องของการคบหาในอดีตผลงานเก่าชื่อเสียงเครดิตเดิมๆนะคะทำให้ชาวมังกรจะมีโอกาสได้โชคลาภจากการหยิบจับรับเงินก้อนเรื่องงานต่างๆนะคะเป็นช่วงที่เงินแปลกๆนะคะมีเข้ามาปุบปับฉับพลันนะคะเช่นงานทางไกลงานเดินทางงานฉุกเฉินรีบด่วนก็เป็นได้ในขณะเดียวกันนะคะอย่างที่บอกก็คือเวลาจับจ่ายใช้สอยก็มารีบๆด่วนๆเหมือนกันนะเช่นข้าวของเสียหายถ้าไม่ซ่อมก็คือทำงานต่อไม่ได้นะหรือมักเป็นเรื่องราวรายจ่ายด่วนๆที่ไม่ได้วางแผนไว้นะคะ สำหรับชาวมังกรนะคะภพเรือนมรณะมันเป็นภพกึ่งดีกึ่งเสียนะดังนั้นบางเรื่องกระตุ้นดีนะคะบางเรื่องก็ระวังไว้บ้างโดยเฉพาะเรื่องรายจ่ายและเรื่องสุขภาพของชาวมังกร ดาวพระเกตุนะคะเป็นดาวโคจรรายเดือนเมื่ออยู่ครบเวลานะคะก็จะขยับไปกระตุ้นภพเรือนอื่นๆต่อไปสำหรับชาวมังกรนะคะขอให้ช่วง 28 มีนาคมถึง 23 พฤษภาคมได้โชคดีจากดาวพระเกตุที่กระตุ้นเรื่องราวต่างๆดังที่กล่าวไปนะคะสิ่งใดที่หวังไว้นะคะหรือกำลังรอคอยคำตอบหรือการเปลี่ยนแปลงที่จะมาเยือนก็ขอให้เป็นไปในเชิงบวกพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ